สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะฮะก็จะมาอ่านบทความของ Facebook นะครับ เป็นบทความที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ย อาจจะยังไม่เคยมาอ่าน อาจจะไปอ่านเฉพาะนโยบายการสร้างรายได้ของ partner นโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหา มาตรฐานชุมชน คุณสมบัติ ข้อกำหนดใหม่ อะไรต่างๆ ผมคิดว่าบทความที่เกี่ยวข้องกับ Facebook ที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยที่เรามาทำคลิปสร้างรายได้ ผมคิดว่าน้อยคนที่มีคนอ่าน นะครับ และมันเรื่องเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญมากๆ ไม่ใช่สำคัญธรรมดานะโคตรสำคัญมากๆนะครับ อ่ะเพื่อนๆมาฟังนะ ผมคิดว่าหลายคนไม่ได้เข้ามาอ่านหรอก แต่ผมจะมาอ่านให้เพื่อนฟังเพราะข้อมูลตรงนี้มันไม่ค่อยเยอะ ผมจะสรุป น่าจะไม่เอาดีกว่านะฮะผมกลัวว่าพอสรุปแล้วเนี่ยกลัวข้อมูลมันจะขาดหายนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะอ่านให้ เพราะมันไม่กี่บรรทัด ถ้าตีเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ก็ก็แค่หน้าเดียวนะครับ แต่ไม่เต็มหน้านะแค่หน้าเดียวนะครับ นะฮะใครที่ใช้เพจนะครับโปรไฟล์ก็มาฟังนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนื้อหาที่ผมจะอ่านตัวนี้มันจะเกี่ยวกับเพจ แต่เนื้อหาอ่าเนื้อหาตัวนี้ก็สามารถเกี่ยวกับโปรไฟล์ได้เหมือนกันนะครับ มาฟังนะฮะ ทำไมเพจ Facebook ของฉันจึงถูกลบหรือมีข้อ จำกัดในเพจนะฮะอันนี้เป็นหัวข้อของมันนะทุกคน เรา ลบหรือวางข้อจำกัดให้เพจเป็นครั้งคราว หากเพจดังกล่าวไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานชุมชนของเรา ตัวอย่างเช่นเพจที่เคยเผยแพร่สแปมอาจถูกเลิกเผยแพร่หรือปิดใช้งาน หรือเพจที่เราตัดสินว่าเพิ่มยอด การกดไลค์ด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง อาจถูกห้าม ใช้ปุ่มถูกใจ การใช้บัญชีหลายบัญชี หรือชื่อบัญชีปลอม อาจส่งผลให้บัญชีของคุณถูกปิดใช้งานได้ อ่ะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวผมอ่าน อ่าวรรคสุดท้ายนะ การใช้บัญชีหลายบัญชี หรือใช้ชื่อบัญชื่อบัญชีปลอม อาจส่งผลให้บัญชีของคุณถูกปิดใช้งาน หมายความว่ายังไง หมายความว่าใครที่มีเฟซหลายบัญชี หนึ่งบัญชีสองบัญชีสามบัญชีสี่บัญชีห้าบัญชี สร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาทำไมเยอะจังเลยเพื่อนๆใครที่สร้างขึ้นมาระวังนะ นะครับ ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลของ Meta นะครับเพื่อนๆนะฮะทุกคน ผมจะแนะนำอย่างนี้นะผมขอขยายคำประโยคเมื่อกี้นิดนึงใครที่มีหลายบัญชีผมอยากแนะนำอย่างนี้นะใครสมมติว่าสมมติว่ามีเพื่อนๆมีห้าบัญชีนะอันนี้สมมตินะ ให้เพื่อนๆไปเลือกมา ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกบัญชีไหนที่เราจะใช้ตลอดทำคลิปสร้างรายได้นะครับ ถ้าบัญชีไหนเราไม่เราเราไม่เลือกก็ไม่ต้องใช้มันไม่ต้องไปแตะมันนะฮะโอเคไหมฮะสมมติว่าผมเลือกนิ้วชี้ ผมจะใช้บัญชีตัวนี้แหละนะผมก็จะแนะนำแนะนำเพื่อนๆเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือให้เพื่อนๆไปสมัครรายเดือน นะครับ Meta Verify ถ้าอ่านชื่อผิด นะขออภัยด้วยนะที่เราสมัครรายเดือนกันนั่นแหละนี่สมัครตัวนี้ ให้เราไปสมัครเพราะในการสมัครเนี่ย บอกไว้นิดหนึ่งนะคือมันไม่ได้ทำให้เราได้เครื่องมือเร็วแต่มันจะเป็นการยืนยันตัวตนว่าอันนี้คือบัญชีเราจริงๆคือบัญชีเราจริงๆนะครับ บางทีเรา ไม่มีหรอกคนอื่นที่จะมา เขาเรียกอะไรมาปลอมเฟซเราเรานี่แหละโกหกตัวเองปลอมตัวเอง สร้างขึ้นมาเยอะ นะครับ ให้เราเลือกมาจากนั้นไปสมัครรายเดือนซะเพราะในการสมัครเนี่ยมันจะยืนยันตัวตนของเราให้เราใช้ชื่อจริง นะครับใช้ชื่อจริงนะครับแล้วก็จะมีการสแกนบัตรประชาชนสแกนหน้าเข้าไปนะฮะมันเป็นการยืนยันตัวตนว่าเฮ้ยเนี่ยคือเฟซฉันนะนะครับเฟซจริงๆไม่ใช่เฟซปลอมนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตัวนี้เนี่ยที่สมัครรายเดือนตัวนี้เนี่ยนะครับตัวนี้นะ แต่ก่อนมันไม่มีพอมันไม่มีเนี่ยมันเกิดการปลอมเฟซปลอมเพจเกิดความเสียหายมูลค่าเยอะมาก ก็เลยมีตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนเออนะโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมอ่านอ่านเลยนะ หากคุณเชื่อว่าเพจของคุณถูกลบหรือถูก ข้อจำกัดโดยเกิดจากความเข้าใจผิดโปรดแจ้งให้เราทราบด้วยการไปที่เพจของคุณและคลิกอุทธรณ์ที่ด้านบนสุดหากคุณคิดว่าบัญชีของคุณถูกปิดใช้งานจากความผิดพลาดโปรดติดต่อเรานะครับก็คือไปอุทธรณ์นะถ้าของใครโดนปิดนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ถ้าใครแบบใช้ทุกอันเลย ใช้พร้อมกันนะครับอาจจะโดนปิดบัญชีนะครับก็ไปอุทธรณ์นะครับเพื่อนแต่อาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะครับ นี่ตรงไฮไลท์ไฮไลท์เลยตรงนี้เนี่ยเนี่ยที่ผมตั้งใจจะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับ เหตุผลทั่วไปที่อาจส่งผล ให้เพจของคุณถูกลบลบนะหรือถูกวางข้อจำกัดนะครับ ก็มันก็จะมีทั้งหมดกี่หัวข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหัวข้อนะครับ หกข้อแล้วกันนะฮะ อันแรกนะฮะผู้ดูแล บางรายของเพจมีโปรไฟล์ที่ไม่น่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือยังไงมาฟังนะครับ การสร้างโปรไฟล์เพื่อ ปลอมเป็นบุคคลอื่นเป็นการกระทำที่ขัดแย้งต่อมาตรฐานชุมชนของเราตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ดูแลของเพจ ทุกคนมีโปรไฟล์ที่แสดงตัวตนที่แท้จริงนะฮะ ข้อถัดมานะฮะ ผู้ที่จัดการเพจของคุณละเมิดมาตรฐานชุมชนอันนี้ก็ไม่ได้นะครับทุกคนไม่ได้นะละเมิดมาตรฐานก็ไม่ได้ อ่ะหัวข้อถัดมาเพจของคุณใช้ชื่อที่ชวนให้เข้าใจผิด เข้าใจผิดยังไงเพื่อนๆมาฟังนะ Facebook จำกัดไม่ให้เพจเปลี่ยนแปลงชื่อในลักษณะที่อาจทำให้ผู้คนเข้าใจผิด หากคุณจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อเพจของคุณตรวจสอบให้แน่ใจว่าชื่อที่เปลี่ยนนั้นแสดงถึงเพจของคุณได้อย่างถูกต้อง นะครับ อ่ะหัวข้อถัดมานะฮะเนื้อหาในโพสต์ของเพจที่ชวนให้ผู้คนกดถูกใจหรือติดตามเพจของคุณเข้าใจผิด อ่ะเดี๋ยวขออ่านขยายความนิดหนึ่งนะเพื่อนๆปณิธานว่าด้วยความถูกต้องของเราเราไม่อนุญาตให้โปรโมทเนื้อหา ให้ได้รับความนิยมอย่างไม่เป็นธรรมชาติ หรือมีส่วนร่วมกับพฤติกรรมที่ขัดต่อมาตรฐานชุมชน รวมถึงการทำให้ผู้คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวตนของเพจ และบุคคลหรือสิ่งที่โปรไฟล์หรือเพจนั้นเป็นตัวแทนนะฮะ หัวข้อถัดมานะครับอันนี้ผมก็อ่านแล้วก็อึนๆนิดนึงนะเพื่อนมีใครเป็นผมไหม หัวข้อถัดมานะเนื้อหาที่โพสต์บนเพจของคุณขัดกับนโยบายด้านคำพูดอ่ะด้านคำพูดนะด้านคำพูดมาแล้ว ที่แสดงความเกลียดชังของเรา นี่การเนี่ยเรื่องคำพูดเนี่ยนะครับ ทั้งการไลฟ์สดหรือการทำคลิปนะเพื่อนๆต้องระวังมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอขยายคำนะฮะ เกี่ยวกับด้านอ่าคำพูดนะเพื่อนๆเราไม่อนุญาตให้ใช้คำพูดที่แสดงความเกลียดชังบน เฟซบุ๊ก เนื่องจาก เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นการข่มขู่และกีดกันอีกทั้งในบางกรณีอาจส่งเสริมความรุนแรงในชีวิตจริงด้วยเช่นเช่นกัน เรานิยมคำพูดที่แสดงความเกลียดชังว่าเป็นการโจมตีเชื้อชาติ ชาติพันธุ์ถิ่นกำเนิดการนับถือศาสนารสนิยมทางเพศวรรณะเพศ เพศสภาพอัตลักษณ์ทางเพศและโรคติดต่อหรือความพิการของผู้อื่นโดยตรง เป็นไงล่ะเพื่อน การใช้คำพูดอ่ะมันไป มันไปถึงนู่นได้ยังไง นี่แหละนี่แหละบางทีอ่ะเราพูดอะไรเล่นๆ นะครับระบบมันไม่ได้เล่นกับเรานะ นะฮะ เออ บางทีแบบคำที่ไม่สุภาพแล้วเราไปพูดเล่นๆกันอ่ะ มันก็ไม่ได้เล่นกับเรานะยิ่งใครที่ พูดภาษาอีสานนะผมไม่ได้ว่าคนที่พูดภาษาอีสานเนี่ยจะผิดนะแต่ คำบางคำเมื่อเราพูดเป็นภาษาอีสานแล้วเนี่ยบางคำบางคำอ่ะถ้ามันแปลภาษาไทยมาตรงๆนะมัน มันมันจะเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องคำพูดแค่นั้นเองนะครับ อืม หัวข้อสุดท้าย เพจของคุณละเมิดนโยบายโฆษณาอย่างรุนแรงหรือละเมิดนโยบายหลายครั้ง อันนี้เนี่ยใครโดนบ้างเนี่ย นโยบายโฆษณาของเราได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับประเภทเนื้อหาในโฆษณาที่ได้รับอนุญาตหากคุณละเมิดนโยบายเหล่านี้อย่างรุนแรงหรือทำให้ ทำให้เกิดความผิดซ้ำๆหลายครั้งนะฮะ เราอาจปิดใช้งานบัญชีโฆษณาและลบเพจของคุณหากคุณเชื่อว่านี่เป็นข้อผิดพลาดคุณสามารถอุทธรณ์คำตัดสินผ่านแบบฟอร์มช่วยเหลือด้านนโยบาย ของบัญชีโฆษณาที่ถูกปิดใช้งานหรือผ่านตัวจัดการโฆษณาก็ได้อ่ะตัวจัดการโฆษณาขอขยายนิดนึงนะตัวนี้มันจะเป็นแอปนะครับใครที่ใช้เพจก็จะรู้นะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแอปจัดการโฆษณานะฮะ นี่แหละเพื่อนๆประมาณนี้แหละนะครับ เพื่อนๆฟังมาแล้วเนี่ย จริงๆมันก็เสี่ยงนะนะครับถ้าเป็นไปได้ใครผมผมผมเนี่ยผมค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครที่เปิดหลายบัญชีเนี่ยเนี่ยค่อนข้างเสี่ยง ค่อนข้างเสี่ยงนะนะครับ นะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องการใช้คำพูดนะครับ เรื่องการใช้คำพูดเนี่ยนะครับบางทีใครที่ไลฟ์สดนะ พูดภาษาอีสานนะครับผมกลัวว่าระบบเนี่ยมันจะไปแปลผิดคำหรือจะแปลตรงคำเพราะเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่า บางคำเนี่ยเราพูดปกตินี่แหละนะครับแต่มันอาจจะแปลตรงตัวก็ได้นะครับผมนี่แหละ โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมนะฮะโอเคนะครับสวัสดีครับ